สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะคะ บริเวณกลางเต็นท์นะคะ เรามาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันค่ะ โซนนี้นะคะเป็นโซนนั่งทานข้าวนะคะ แล้วก็ทำอาหารค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะ จะแยกเป็นห้องน้ำหญิงนะคะ แล้วก็ห้องน้ำชายค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นบริเวณให้นอนกางเต็นท์นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นจุดให้ทิ้งขยะค่ะ ที่นั่งร่มรื่นนะคะ มีร้านกาแฟเล็กๆนะคะ มีต้นสนค่ะ มีต้นไม้นะคะ หลากหลายชนิดเลยค่ะ นี่นะคะที่นั่งทานอาหารค่ะ บริเวณที่ทานอาหารนะคะ ก็จะห้ามกางเต็นท์นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ถ้าใครไม่ได้นำเต็นท์มานะคะ ก็จะมีเต็นท์นะคะของอุทยานนะคะ ไว้คอยบริการค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนำเที่ยวภูทับเบิกกันนะคะ เริ่มแล้วเราไปดูที่กันเลยค่ะ
ที่นี่ภูเรือค่ะ ภูเรือค่ะ
เรามาเที่ยวภูเรือนะคะ
ภูเรือ เดี๋ยวเรามานำเที่ยวกันเลยค่ะ
อันนี้โต๊ะกินข้าวนะคะ ตรงนั้นห้องน้ำค่ะ ตรงนี้ที่ขายอเมริกาโน่กาแฟอเมริกาโน่ค่ะ และตรงนี้นะคะ เป็นหินค่ะ แล้วตรงนั้นก็เป็นภาพภูเรือนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ต้นไม้ใหญ่มากค่ะ อันนี้มาตั้งไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะหล่นใส่เต็นท์เราแล้วมันก็จะขาดนะคะ นี่นะคะดูต้นมันจะเป็นแบบอย่างนี้เลยค่ะจะพาไปดู ปลาโลมากันค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดอะไรคะ
ทิ้งขยะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นปากทิ้งขยะของปลาโลมาค่ะ
จุดทิ้งขยะค่ะ
และตรงนี้เป็นถังขยะธรรมดาค่ะทิ้งเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้ให้ดูนะคะว่าอันไหนเป็นอันไหนค่ะ
ค่ะ ทิ้งให้ถูกถังนะคะ ก็จะแยกเป็นขยะเปียกขยะแห้ง
แล้วอันนี้ก็เป็นที่กระโดดค่ะ กระโดดได้นะคะเดี๋ยวกระโดดให้ดูนะคะ กระโดดได้ไหมคะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูอ่างล้างมือนะคะ สวยมากเลยค่ะวิวดูค่ะ ดูวิวสิคะงานระเบิดมากมีหางตรงนั้นด้วยนะคะแล้วตรงนั้นเป็นที่ก่อไฟค่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นที่ทิ้งถังขยะปลาวาฬมีหางด้วยนะคะ และตรงนี้ก็เป็นก๊อกน้ำนะคะมีประตูด้วยเดี๋ยวพาไปดูวิวนะคะ ตรงนี้เป็นวิวสวย
ไม่ต้องไปลึกนะคะ
มาก
กลับมาก่อนเลยค่ะ มาด้านนี้ก่อนค่ะเร็ว
แล้ววันนี้ก็คือห้องน้ำค่ะ ต่อไปหมดทุกห้องเลยแต่เข้าห้องนี้เข้าไม่ได้นะคะ
อ๋อห้องน้ำค่ะ
ห้อง ความสะอาดตรงนี้เป็นห้องน้ำ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านนอกกันต่อเลยค่ะ
นะคะ ตามมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ดูพี่เดินแบบนะคะ ดูสิคะอากาศดีมากเย็นจนแถวฟิวแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปดูน้องปลาโลมานะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะน้องปลาวาฬกันค่ะ ดูสิคะปากน้องจะเป็นวงกลมแล้วก็เราก็ต้องโยนอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นน้องปลาวาฬ
ระวังค่ะ ระวังค่ะ ระวังค่ะ
เดี๋ยวพาไปนั่งเก้าอี้ดูนะคะอันนี้ เดี๋ยวจะนั่งโต๊ะให้ดูนะคะว่ามันเย็นแค่ไหน สวัสดีค่ะเรามาภูเรือเพื่อมาแคมปิ้งนะคะแล้วแม่กับป้าเล็กก็กำลังทำมาม่ากันอยู่นะคะดูอากาศข้างบนสวยมากค่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงปล่องไฟค่ะตามมานะคะ มีโต๊ะนั่งด้วยค่ะเดี๋ยวนั่งให้ดู มันต้องนั่งอย่างนี้แหละค่ะเดี๋ยวมันจะเย็นนิดนึง แล้วพาไปดูนี้ค่ะ นี่ค่ะเป็นไฟ เราก่อไฟก็ได้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูไฟนะคะ แล้วเดี๋ยวพาเดินไปดูมาก็ตามมาให้ได้สิ
มาปิดคลิปก่อนเร็ว ขอบคุณท่านผู้ชมก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเตียงเอาไว้ใส่ตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะที่มารับชมนะคะเป็นเราพวกเราอยู่นู่นค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวไปถ่ายคลิปอีกบ๊ายบายค่ะ